วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ บริการรักษาโรคเบื้องต้นโดยร้านยาคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดอะไร เพียงแค่มีสิทธิ์บัตรทองก็สามารถรับการรักษาได้ทุกที่ทั่วประเทศ เพียงแค่สังเกตสัญลักษณ์เหล่านี้หน้าร้านยา ทุกคนก็จะสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทันที ที่เขาครอบคลุมมากถึง 32 อาการดังนี้ครับ เริ่มที่กลุ่มแรกนะครับจะเป็นอาการทั่วไป ทั้งวิงเวียนศีรษะปวดหัว ไข้ไอเจ็บคอน้ำมูก คัดจมูกคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร โดยไม่มีโรคร่วม และอาการนอนไม่หลับ หรือกลุ่มอาการปวดทั้งปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ปวดฟันปวดประจำเดือนและปวดท้อง และกลุ่มตาหูคอจมูก ทั้งอาการทางตาอาการทางหู หรือจะเป็นกลุ่มอาการติดเชื้อ ทั้งท้องเสียปัสสาวะแสบขัดตกขาวติดเชื้อโควิด -19 และยังมีกลุ่มบาดแผลและผิวหนัง ทั้งบาดแผลแผลน้ำร้อนลวกไม่รุนแรงผื่นผิวหนัง ฝีหนองที่ผิวหนัง อาการคันผิวหนังศีรษะ อาการจากหิดเหา และยังมีกลุ่มอาการในช่องปาก ทั้งเหงือกอักเสบ มีกลิ่นปาก มีอาการแผลในปาก ตุ่มน้ำใสที่ปาก และสุดท้ายนะครับ กลุ่มอาการอื่นๆ ท้องผูกริดสีดวงทวาร เมารถเมาเรือ อาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ อาการชาเหน็บชา อาการแพ้ยาแพ้อาหารเล็กน้อย แมลงกัดต่อย อาการจากพยาธิส่วนขั้นตอนการใช้บริการนั้นง่ายมากๆเลยครับ เพียงยื่นบัตรประชาชนและขอใช้สิทธิ์บัตรทองกับทางร้าน ซึ่งผู้ป่วยจะต้องมายื่นด้วยตนเอง และในกรณีเด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ปี ผู้ปกครองสามารถใช้สูติบัตรในการยืนยันการเข้ารับบริการ พี่ๆเภสัชกรนะครับก็จะทำการตรวจสอบสิทธิ์และคัดกรองอาการ เพื่อที่จะได้จ่ายยาให้ตรงตามอาการ พร้อมให้คำแนะนำและการปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องทุกวิธีต่อไป หลังจากรับยาไปแล้วนะครับทางร้านจะโทรติดตามอาการภายใน 72 ชั่วโมง เพื่อที่จะได้อัปเดตอาการและรักษาได้อย่างถูกต้องต่อไป อย่าลืมนะครับ หากรู้สึกป่วยไข้ไม่สบาย ให้สังเกตสติกเกอร์ 30 บาทรักษาทุกที่ และสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพที่ร้านยาทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายด่วน 1330 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ